สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้จะเอาหัวข้อที่สร้างสรรค์หน่อยนะครับ ก็เป็นเจตนาที่ อยากให้เป็นประโยชน์กับคนไทยทุกฝ่ายเพื่อจะหาทางออกนะครับ จริงๆช่วงหลังเนี่ยผมก็เห็นว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขาก็มีแผนที่จะ ให้อยู่ต่อโดยที่ไม่เกิดอาการกระด้างกระเดื่องหรือความไม่พอใจอะไรเงี้ยนะ พยายามจะทำตัวนะ ก็สังเกตว่าจะไม่มีหลุดอะไรออกมาเหมือนเมื่อก่อนนะ แล้วการพยายามจะปิดข่าวอะไรที่ไม่เหมาะสมนี่ก็นะเห็นกันชัดขึ้น จริงๆถ้ามองในแง่การปฏิบัติตัวนะเช่นการไม่ไปอยู่ต่างประเทศไม่ใช้เงินสิ้นเปลืองอะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วก็ทำงานทำการนะ นี่ เมื่อมีทีท่าอย่างนี้เนี่ยนะ ก็แปลว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็อยากจะเป็นคนดีในสายตาคนไทยว่างั้นเถอะนะ ถ้าอยากจะอยู่กันต่อเนี่ย ความเป็นจริงเนี่ยนะหลักการปฏิบัติเนี่ย มันก็ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะสำหรับสังคมไทยเนี่ย แต่ต้องตั้ง ตั้งคำถามกับตัวเองชัดๆเลยนะว่า อยากจะปรับตัวจริงไหมไอ้จะกดจะบีบจะนะ เอาเด็กเข้าคุกไม่ให้ใครถกเถียงไม่ให้ใครแก้ปัญหาว่าอะไรเสร็จแล้วก็ นะสร้างบุญคุณนะนะเอาพระเดชกดหัวฝั่งที่ตรงข้ามที่ไม่เห็นด้วยพวกหัวแข็ง แล้วก็นะพยายามจะสร้างพระคุณแล้วก็นะโฆษณาชวนเชื่อเนี่ย ความเป็นจริงเนี่ยนะ มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะ คนจะรักนะหรือว่าจะอยู่กับระบอบประชาธิปไตยได้ นะ มันจำเป็นต้องทำตัวให้สอดคล้องนะซึ่งหลักการมันไม่ใช่ไม่มีนะ เราฐานะที่เราถือว่าเป็นชาวพุทธเนี่ย นะเราก็ มีหลักการที่ ผมก็เชื่อว่าถ้าปฏิบัติตามเนี่ยจะดีอย่างยิ่งแล้วเป็นคำศัพท์ซึ่ง ทางวังเองเนี่ยก็เคยใช้นะ นั่นก็คือคำว่า ทศพิธราชธรรม หรือราชธรรมสิบ คือธรรมสำหรับ กษัตริย์นะครับสิบข้อ จริงๆนะ มันปรากฏอยู่หลายที่แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยตัวที่น่าจะ โยงไปถึงให้มากที่สุดเข้าใจได้มากที่สุดไม่มีอะไรเป็นการสอดแทรกหรือว่าดัดความเนี่ยนะก็เลยไปดูที่ เว็บไซต์ของเอ่อเขาเรียก แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอท ออร์ก นะครับก็พระไตรปิฎกนั่นแหละนะครับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยที่คุณประยุทธ์แกไปหลงว่าเป็นเซลล์สมองนะ ก็ อาจารย์ประยุทธ์ประยุทธ์โตนะครับ ท่านได้ นะ ประมวลเอาไว้นะครับ ราชธรรมสิบเนี่ยนะ หรือธรรมของพระราชาเนี่ยหรือกิจวัตรที่พระเจ้าแผ่นดินควรปฏิบัติ คุณธรรมของผู้ปกครองบ้านเมืองก็เอามาประยุกต์ใช้ได้นะธรรมสำหรับนักปกครองอย่างเงี้ยนะ ข้อหนึ่งนะสิบข้อเนี่ยมันมีหนึ่งคือการให้ทานนะให้ทานคือเสียสละ นะสละอะไรบ้างนะทรัพย์สิ่งของ นะ การบำรุงเลี้ยงช่วยเหลือประชาชนนะประชาราษฎร์ แล้วก็บำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะ การสละก็คือเอาของตัวเองไปสละนะมีอยู่ก็สละออกไปนั่นแหละนะ นี่เราก็เห็นว่าเขาก็พยายามจะทำนะ นะครับถ้าการทานที่แท้จริงต้องทานจาก จากตัวเองนะจากของของตัวเองนะ เป็นนักบุญทุนคนอื่นนี่ก็ไม่ไม่ไม่ได้นะ ไม่ได้ผลเต็มที่นะ พอคนเขารู้เขาก็ไม่ซึ้งนะครับ ต้องทำด้วยตัวเอง สองคือศีลนะอันนี้แน่นอนนะนะจริงๆใหญ่มากเรื่องศีลเนี่ยถ้ามีศีลสักอย่างนะประพฤติดีงามเนี่ยนะ สำรวมกายวาจานะ จะทำอะไรจะพูดอะไรจะนะ ก็ก็มี นะ มีความพอดีเหมาะสมว่างั้นเถอะนะครับ ประกอบแต่การสุจริต รักษากิตติคุณนะสิ่งที่เป็น เรื่องลือกันในด้านดีๆนะ ทำตัวให้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของประชาราษฎร์ ไม่ให้มีข้อใดที่ใครจะดูแคลนได้ ศีลนะ เริ่มต้นที่ศีลห้าก่อนนะการวางเนื้อวางตัวปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวนะ ซึ่งกติกามารยาทนะนะธรรมเนียมแบบกษัตริย์อะไรเงี้ยจริงๆมันก็เอื้อนะ แต่ว่าต้องมีศีลจริงๆนะ ข้อสามนะครับ ปริจาคะคือการบริจาค การให้นี่คือให้นะให้ไปนะการบริจาคนี่คือการโอ้โหเมื่อกี้ทานนี่แค่สละเฉยๆนะนะ การบริจาคนี่คือเสียสละเลยนะ เสียสละอะไรความสุขสำราญนะ ตลอดจนนะชีวิตของตนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะ self sacrifice นะครับยอมเสียสละตนนะ ก็คือนี่น่าจะเน้นไปที่ตัวเองนะครับ อุทิศตนให้กับบ้านเมืองตายแทนบ้านเมืองแทนประชาชนยังได้เลยว่างั้น สมัยเมื่อก่อนนี่ต้องออกรบนะ อาชวะนะครับข้อสี่นะความซื่อตรง ซื่อตรงทรงสัตย์ไร้มารยาปฏิบัติภารกิจโดยสุจริตมีความจริงใจไม่หลอกลวงประชาชน ไล่ไปนะผมไม่วิจารณ์นะ อาชวะข้อสี่นะ ต่อไปข้อห้านะครับมัทวะคือความอ่อนโยน นะครับ ความอ่อนโยนนี่คือมีอัธยาศัยไม่เย่อหยิ่งหยาบคายกระด้างถือองค์ มีความสง่างามเกิดแต่ท่วงท่ากริยาสุภาพนุ่มนวล ละมุนละไมให้ได้ความจงรักภักดี แต่มิมิขาดความยำเกรงนะ คนรักแต่ก็นะเกรงนะทำตัวหน้าเกรงขามมีสง่าราศีนะแต่อ่อนโยนนะครับคนรัก ข้อหกนะครับตปะนะ ความทรงเดช คือแผดเผากิเลสตัณหาไม่ให้เข้ามาครอบงำย่ำยีจิต ระงับยับยั้งข่มใจได้ ไม่ยอมหลงไหลหมกมุ่นในความสุขสำราญและความปรนเปรอ มีความเป็นอยู่สม่ำเสมอ หรืออย่างสามัญ มุ่งมั่นแต่จะบำเพ็ญบำเพ็ญเพียรทำให้กิจสมบูรณ์ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะ ดูแลตัวเองนะไม่หลงไปกับกิเลสตัณหานะ ไม่ปรนเปรอตัวเองนี่ เหล่านี้นะครับเป็นธรรมของกษัตริย์นะ ข้อเจ็ดนะครับ อักโกทะความไม่โกรธ คือไม่แสดงอาการกริ้วกราดนะไม่รู้แก่อำนาจ ความโกรธ โกรธจนคุมตัวเองไม่ได้นะ จนเป็นเหตุให้วินิจฉัยความและการกระทำต่างๆผิดพลาดเสียธรรม มีเมตตาประจำใจไว้ระงับความเคืองขุ่น วินิจฉัยความและกระทำการด้วยจิตอันราบเรียบเป็นตัวของตัวเอง ประเภทสั่งฆ่าคนสั่งนะปลดนะ สั่งเฆี่ยนสั่งอะไรแบบโหดร้ายป่าเถื่อนนี่ก็จะไม่มี นะครับ ข้อแปดนะครับ อวิหิงสาความไม่เบียดเบียน ไม่บีบคั้นกดขี่เช่นเก็บภาษีขูดรีดหรือเกณฑ์แรงงานเกินขนาด ไม่หลงระเริงอำนาจขาดความกรุณาหาเหตุเบียดเบียนลงโทษ อาชญาแก่ประชาราษฎร์ผู้ใด เพราะอาศัยความอาฆาตเกลียดชัง นะ มีอำนาจจะสั่งบั่นหัวใครก็ได้สั่งนะอุ้มหายใครก็ได้สั่งฆ่าใครก็ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นกษัตริย์ที่มีทศพิธราชธรรมก็ต้องไม่ทำนะไม่เบียดเบียนนะครับ ไม่กดขี่ขูดรีดไม่ข่มเหงนะไม่ทำร้ายไม่ใช้ความรุนแรงประมาณนั้น ข้อเก้านะครับขันติความอดทนอดทนต่องานที่ตรากตรำ ลำบากแค่ไหนก็นะเหนื่อยเพียงใดก็ไม่ท้อถอยถึงจะถูกยั่วถูกหยันด้วยคำเสียดสีถากถาง อย่างไรก็ไม่หมดกำลังใจไม่ยอมละทิ้งกรณีที่บำเพ็ญโดยชอบธรรม นะครับ มีความอดทน ทนต่อความหนักของงานนะ ทนทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถากถางนะ หรือทำให้เสียกำลังใจนะครับ แล้วข้อสิบนะครับ อวิโรธนะ คือความไม่คลาดธรรม คือวางองค์เป็นหลักหนักแน่นในธรรม คงที่ไม่มีความเอ็นเอียงหวั่นไหวเพราะถ้อยคำที่ดีร้าย ลาภสักการะหรือ อิทธารม อนิฏฐารมใดๆสติมั่นในธรรม ทั้งในส่วนยุติธรรมคือความเที่ยงธรรม นิติธรรมก็คือระเบียบแบบแผนหลักการปกครอง ตลอดจนถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามก็ดี ก็จะไม่ประพฤติให้เคลื่อนคลาดวิบัติ ออกไปนะครับ อยู่กับหลักกับเกณฑ์นะ มีธรรมะธรรมโมปฏิบัติตามธรรมปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ มีความยุติธรรมหลักการต่างๆอยู่ในนั้นหมดเลยนะ อาจารย์ประยุทธ์ประยุทธ์โตนะครับท่านก็เป็นแบบนักปราชญ์นะภาษาอาจจะเป็นอย่างนี้บ้างแต่ให้พี่น้องทราบนะครับว่าแม้กระทั่งที่ นะครับของ ฝ่ายรัฐสภานะเขามีฝ่ายไอ้ ethics นะครับฝ่ายคุณธรรมเขาเนี่ย ก็เหมือนกันนะ เอามาเตือนใจนะแต่ก็ขีดเส้นใต้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงประพฤติ เป็นหลักธรรมประจำพระองค์ เนี่ยครับถ้ากษัตริย์เป็นอย่างนี้พี่น้อง พี่น้องคิดว่านะนี่ก็อ่านนะถ้าใครอยากจะอ่านภาษาที่ง่ายหน่อยนะ แต่นี่จากนะจาก ไม่ใช่ของทางพระนะมาแปลที่ รัฐสภาไทยเรา เนี่ย ถ้ามีอ่ะพี่น้องคิดดูดิ นะทุกอย่างปัญหามันจะไม่เกิดนะประเทศไทยเราเนี่ย นะทุกอย่างมันจะ ง่ายกว่าที่ผ่านมานี่เยอะเลยนะ และง่ายกว่าที่เป็นอยู่นี่เยอะเลย ทีนี้ เมื่อพูดถึง บทบาทนะในเรื่องของทศพิธราชธรรมเนี่ย เราพูดถึงประชาธิปไตยเนี่ยนะ มันก็ต้องให้ชัดๆนะว่ากษัตริย์เนี่ยถ้าจะอยู่ได้ในยุคปัจจุบันเนี่ย โลกมันเป็นโลกประชาธิปไตยนะ คนสมัยใหม่เนี่ยมันเกิดมามันก้าวหน้าแล้วเนี่ยนะ ก็อยากจะปกครองตัวเองแล้วหลักการที่ว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะนะมันก็คือประชาธิปไตย อธิปไตย นะคืออำนาจที่มันสูงสุดนะอะไรที่มันเป็นใหญ่นะ นะครับเรามีอยู่สามอย่างก็คือนิติบัญญัติ บริหารตุลาการในเชิงการเมืองการปกครองนะไม่ใช่ทางพระ เมื่อสามอย่างนี้นะครับมันปรากฏเนี่ย สิ่งที่กษัตริย์ก็ควรจะต้องทำให้มันสอดคล้องก็คือ ถึงเป็นประมุขเนี่ยต้องรู้ว่ามันเป็นระบอบประชาธิปไตย นะประชาธิปไตยแปลว่าอำนาจที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือประชาชน ประชาชนเป็นอำนาจในการตรากฎหมายอำนาจในการบริหารประเทศอำนาจในการดูแลด้านความยุติธรรมกษัตริย์เป็นประมุขก็แค่อยู่ข้างบน นะครับไม่มายุ่งเกี่ยวกับการจัดการบริหารการดำเนินการของประชาชนทำตัวนิ่งอยู่ข้างบน นะครับเป็นสัญลักษณ์นะ ถ้ามันเกิดเหตุขัดแย้งอะไรเนี่ยก็ยังอย่างน้อยสุดก็ยังมีคนที่อีกเสียงหนึ่งนะที่ นะ อย่างน้อยสุดก็นะไปถึงตรงนั้นแล้วอย่างนะพิธีการเนี่ย มันก็ก่อนจะเกิดปัญหาอะไรเนี่ยนะก็จะต้อง นะ คุยกันก่อนนะแล้วค่อยทูลเกล้าขึ้นไปค่อยเซ็นอะไรเงี้ยกษัตริย์ถ้าไม่มีอำนาจเนี่ยมันจะดีมาก นะก็แปลว่าจะต้องไม่ให้ใครมารัฐประหาร ไม่ยึดราชการหรือว่ายึดนะ กองทัพต่างๆมาเป็นของตัวเองมารับใช้ตัวเองปกป้องตัวเอง นะครับต้องไม่กลัวประชาชน ประชาชนคือเจ้าของประเทศนะ ตัวเองกินเงินเดือนเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยก็ต้องเกรงใจประชาชน นะครับ ทำงานให้สมกับเงินที่รับไปอย่างเงี้ยนะ เช่นรับไปหนึ่งปีหนึ่งนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของสถาบันเนี่ยเฉพาะที่เป็นตัวเลขที่สืบๆกันได้ในงบประมาณเนี่ย ก็ สามสี่ หมื่นล้านเนี่ยนะในเมืองไทยเราเนี่ย ก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์สมกับที่นะ ที่ได้รับเงินขนาดนั้น นะยิ่งประชาชนรักก็ยิ่งทำตัวให้มันเหมาะสมนะ อย่าไปสนับสนุนคนชั่วที่สำคัญคือโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องไม่มายุ่งกับการบริหารงานผลประโยชน์ของประชาชนจนเกินงามนะ ต้องให้ประชาชนเป็นคนปกครองประเทศให้ตัวแทนรัฐบาลเนี่ย นะเขาทำงานไปบริหารประเทศไปกษัตริย์นะจะเอาอะไรนี่ก็ต้องอยู่ในกรอบจำกัดเท่าที่ประชาชนเนี่ยตามความเหมาะสมเท่าที่ นะสภาของประชาชนเขาอนุมัติ รัฐบาลเขาจัดให้ แล้วก็ควรจะสมเหตุสมผล นะไม่ใช่ มากๆจนเกินงามนะ ประชาชนยากจนข้นแค้นแต่ว่ากษัตริย์ใช้เงินสิ้นเปลืองอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ที่สำคัญคือจะต้องไม่ให้ใครเนี่ย นะครับ อ้างอำนาจของกษัตริย์เนี่ยแล้วไปยึดอำนาจนะซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อ้างนะ เขายึดแล้วก็เขาจะทำให้สำเร็จได้ก็ต้องประกาศให้รู้ว่านี่นะกษัตริย์ยอมรับแล้วนะ นะ จะยอมรับไม่ยอมรับเนี่ยนะโดยภาพรวมเนี่ยเราก็ต้องเห็นอยู่แล้วว่าทุกครั้งที่มีการรัฐประหารเนี่ยกษัตริย์นะได้รับการกระชับอำนาจได้รับการปกป้องไว้ตลอด นะจริงๆในเรื่องหลักการประชาธิปไตยเด็กๆมันก็พูดกันเยอะแยะไปหมดนะ ข้อเรียกร้องนะน้องๆธรรมศาสตร์เนี่ยและ นะ อานนท์นำพาเพนกวินน้องๆรุ้งอะไรเงี้ยนะ เขาก็บอกปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ของการทำตัวให้เหมาะสมทั้งทศพิธราชธรรมที่พูดมาแล้วก็ตามหลักการประชาธิปไตย นะอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันก้าวล่วงเข้ามาเนี่ย ก็ทำตัวไม่เหมาะสม นะครับเขาเรียกว่าจาบจ้วงก้าวล่วงอำนาจอธิปไตยของประชาชน อย่างเงี้ยเป็นประมุขไม่ได้แล้วเรื่องจะนะให้ประชาชนเป็นสองฝักสองฝ่ายนะ มาฆ่ามาฟันกันให้คนที่รักตัวเองเนี่ยนะ นะปลุกกันขึ้นมาเสร็จแล้วก็อีกฝั่งต้องการให้เปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นคนชังชาติเป็นนะครับเป็นพวกชั่วพวกร้ายเสร็จแล้วก็ให้ประชาชนมาฆ่ากันหรือเอาอำนาจรัฐเนี่ยไปไล่จัดการกับประชาชนเนี่ย นี่ไม่ใช่กษัตริย์ที่จะเป็นประมุขระบอบประชาธิปไตยละเขาเรียกว่าเป็นทรราชานะกษัตริย์ทรราชนะครับ ก็เนี่ย ถ้าอยากจะดีนะอยากจะอยู่กับสังคมไทย อยากจะสืบลูกสืบหลานคู่กับสังคมไทยไปได้เนี่ย ทั่วโลกเนี่ยนะสมบูรณาญาสิทธิราชมันมันเหลือน้อยเต็มทีแล้วน่าจะโดน ยุบไปในรุ่นเราเนี่ยอยู่อีกนะ สองสามประเทศที่เหลือเนี่ย ข้างๆบ้านเรานี่ด้วย <coughs> นะครับ ก็เนี่ยก็จะต้อง นะถามคำถามต่อตัวเองนะทั้งตระกูลมหิดลนั่นแหละว่า อยากจะอยู่กับสังคมไทยไปแบบนะยาวนานไหม ประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ไม่มีวันจะกลับไปเป็นสมบูรณาญาสิทธิราช ใจทหารเผด็จการมาครองครอบหัวคนไทยตลอดเป็นไปไม่ได้ประวัติศาสตร์มันจะบอกให้เห็นว่า ถ้าไม่ปรับนะ สถาบันกษัตริย์จะอยู่ไม่ได้ จะอยู่ไม่ได้เลยเพราะเชิงทศพิธ ทศพิธราชธรรมนะก็อ่อนนะ แล้วยังไม่พอนะยังมาอ่อนในเรื่องของ นะครับหลักการประชาธิปไตยเนี่ยทำตัวไม่สอดคล้องไม่เหมาะสมแล้วก็ก้าวล่วงมากเกินไปเนี่ย นะครับความไม่พอใจมันไม่มีทางกลับคืนนะ นะคนที่ไม่เอานี่คือไม่เอาเลยนะ ยกแต่ว่าคนไทยเนี่ยยังมีนิสัยว่าเอ้ยถ้าปรับ นะทำตัวให้มีทศพิธราชธรรมมากขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยหลักการประชาธิปไตยต้องไม่ก้าวล่วงเด็ดขาด นะการวางเนื้อวางตัวให้มันเหมาะสมกับประมุขระบอบประชาธิปไตยเหมือนประเทศที่เจริญแล้วเขาเป็นกันอย่างนี้ ก็อาจจะสามารถจะนะอยู่ต่อได้ที่สำคัญก็อย่านะสนับสนุนคนชั่ว นะครับเผด็จการทหารเนี่ยเข้ามาครอบงำบ้านเมือง ถ้าทำได้อย่างนี้นะผมว่า มันก็ยังพอจะมีทางออกนะ แต่ว่าจะทำหรือเปล่าล่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกษัตริย์จะว่ากันเองนะครับ ก็จบสั้นๆแค่นี้นะพี่น้องคิดถึงนะครับฝากนะคลิปให้พี่น้องไปรับฟังกันนะครับ แล้วโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่บุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบ สู่ทางออกประเทศไทยเพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้า ย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา